สวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำเรื่องคนที่หลุดของเกม PointBlank เนาะหลุด Cash เกมเนี่ยเนาะเนี่ยอย่างตัวอย่างนะผมก็ มีน้องคนนึงเขาส่งมาเนาะก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน อ่ะในกรณีเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม กรณีนะครับผมที่จะเกิดเหตุการณ์หลุดแบบนี้ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการอัปเดตการ์ดจอ NVIDIA เนาะมันบังคับให้เรามาใช้ ใช้ตัวอ่า NVIDIA App นะครับผมก็ วุ่นวายเลยทีเดียวสำหรับคนที่เล่น PointBlank อ่าถึงจะต้องลงเกมใหม่กันเลย ในส่วนลงเกมใหม่นะครับผมบางทีการลงปกติอาจจะไม่ได้เนาะ อ่าก็ ให้ให้สังเกตนะผมถ้าจะหลุดอย่างเงี้ยเวลาเราเข้า ไอ ดี ปุ๊บเรากดเข้าไปในนี้นะผมใน กลับมาหา location ก่อนอ่าใน config ของตัวเกมนะผมจะเข้าไม่ได้นะครับ ในตัวเนี้ย config ตัวนี้ อ่า ถ้ามันจะขึ้นอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรถ้ามันจะขึ้น cache แบบเนี้ยนะผมถ้าถ้ามันขึ้นเนี้ยคือว่าตรงเนี้ยหน้าเนี้ยเปิดไม่ติดนะผม config PB เนาะ อ่า แล้วก็ทำการลบใหม่นะครับผมลบ ลบทั้งไดเลยนะเอ้ยไม่ใช่ลบทั้งไดลบทั้งตัวเกมนะครับผม ในส่วนนี้ลบทั้งตัวเกมเนาะอย่างผมผมก็ ลงแต่ต้องเปลี่ยนที่อยู่มานิดหน่อย วิธีการลงนะครับผมจากตรงเนี้ยถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ลงเราแตกไฟล์ไว้อยู่แล้วเนาะผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะ ก็เราก็กดลงธรรมดานะครับผม กด next อ่าแล้วเราก็แค่เลือกที่อยู่เนี่ยตรงช่องเนี้ยพอนะผม ให้ใส่เพิ่มเข้าไป เช่นอันนี้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปแค่นั้นพอใส่อะไรก็ได้ อ่าให้มันไม่เป็นที่อยู่เดิมของอันดั้งเดิมนะครับผม อ่าเราใส่ปุ๊บแล้วเราก็ลอง อันนี้เราก็ลงตามปกตินะครับ ก็ประมาณนี้เออ อันนี้ก็ลองไปทำกันดูเนาะอาจจะมีภาพประกอบนะครับ ในส่วนต่อมานะผมก็ถ้าเราลงเกมเสร็จเนาะอย่าเพิ่งอัปเดตก็ได้ครับผม เรามาลองเช็คตรงนี้ก่อนว่า config มันขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นก็ถือว่าเฮ้ยเข้าเกมได้เว้ยปกติแล้วนะตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะผมสำหรับตรงนี้เราก็อัพแพ็กอัพแพ็กเสร็จแล้วก็เข้าเกมได้ตามปกติ ในกรณีที่ ที่จะขึ้นอย่างเงี้ย อ่า ที่จะขึ้นไอ้ cache ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่อย่างเช่นการอัปเดตการ์ดจอหนึ่งอัปเดตการ์ดจอนะผม แล้วก็ ที่ผมที่ผมเจอมานะ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่อง bus แรมนะครับผม bus แรมมันทำงานผิดพลาดก็คือ ซี พี ยู Z นะครับผม บางที bus แรมเราไม่ตรงกันเนาะ อ่า ซี พี ยู Z เนี่ยคือจะบอกว่า bus แรมเราสองตัวเนี้ยที่ใช้อยู่เนี่ยมันตรงกันไหมหรือว่า channel เดียวกันไหม อ่า ให้ไปดูนะครับผม อย่างของผมใช้ แรมสิบหก สาม bus สามพันสอง สองตัวเนาะจะเป็นตัวเดียวกัน อ่า บางคนเขาอาจจะซื้อแรมไม่พร้อมกัน มันก็ จะสามารถเลือกได้เหมือนกัน ในส่วนนาฬิกาแรมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ ในในส่วนนี้แต่ผม จะบอกยังไงเดียอ่า มันจะมีหนึ่งสองสามสี่สี่ช่องนะครับ ในช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองเนาะมันจะตรงกันนะครับ ในส่วนเนี้ยถ้า ถ้าเราเราไม่เข้าใจเนี่ยคือ bus แรมไม่ตรงกันบางคนใส่ bus สามพันสองอีกแรมอีกตัวหนึ่งจะเป็น bus สองพันหก สองหกหก อ่ะมันจะมีโหมดที่เป็น เอ็ก เอ็ม พี อยู่ที่จะมาทำให้ตรงเนี้ยอ่านอ่าในส่วนแรมมันอ่านอยู่แต่ปัญหาคือสำหรับ พี บี เนี่ยของผมเคย test ที่เจอปัญหานี้มาจากเครื่องบอทอ่าพอเล่นไปเล่นมามัน crash เด้งออกมาอย่างนี้เนาะมันก็เลยมันจะเป็นปัญหาที่อุปกรณ์เขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์อ่าซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์คือโปรแกรมต่างๆในเครื่องเราฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ภายนอก เช่นแรมการ์ดจอ ซี พี ยู บอร์ดเงี้ยอ่ะตอนนี้แหละคือ bus แรมมันมันพากันไปไม่ได้ครับผมในส่วน bus แรมมันพากันไปไม่ได้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ crash นะครับสำหรับบางคนนะสำหรับบางคนอ่ะอย่างในกรณีพวกนี้ก็จะมีเรื่อง bus แรมแล้วก็เรื่องการอัปเดตการ์ดจออ่ะก็จะมีประมาณสองเรื่องเนาะสำหรับการที่ถ้าลงไม่ได้ยังไงก็ลองทำตามพิธีวิธีที่ผมบอกวิธีแรกดูเนาะเบื้องต้นสำหรับคนที่เข้าไม่ได้ คนที่เล่นไม่ได้ก็ลงเกมใหม่แค่นั้นแค่เพิ่มที่อยู่ในส่วนของตรงกลางมันก็แค่นั้นเองอ่ะอย่างของผมผมก็เพิ่มนะอ่าผมก็เพิ่มเป็นตัวนี้เห็นปะเนี่ยไฟล์ พี บี ผมอยู่นี่เนี่ยผมก็ใส่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราเราไม่รู้มันจะเป็นอีกตอนไหนเอออีกอย่างหนึ่งครับผมไฟล์ไฟล์ พี บี เนาะพยายามพยายามอย่าลบทิ้งนะครับผมอย่าลบทิ้งเนาะก็เอาไว้เอาติดเครื่องไว้ด้วยก็ได้ไฟล์ลงเนาะจะได้ไม่ต้องไปโหลดใหม่นะครับแตกไฟล์ไว้ก็ได้อย่างเงี้ยผมไม่พร้อมลงเลยเออทั้งตัวต้นฉบับกับตัวตัวนี้แต่ผมก็รอเขาอัพ patch นะโหลด patch ทีนี่ประมาณโอ้โหคอมก็แรงเน็ตก็แรงเออโหลดโคตรนานเลยแพ็ก พี บี อ่ะยังไงก็ใครได้ชมก็ลองลองทำนะครับผมถ้าได้ยังไงก็มาลองลองมาคอมเมนต์ดูเนาะอ่ะโอเคครับผมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยให้เครื่องเรื่องหลุดเรื่องอะไรเงี้ยสำหรับเพื่อเกมนะผมพวกเกมพวกอะไรอย่างงี้เนาะเราก็มาโหลดพวกนี้ก็ได้บางทีโปรแกรมหรือในเครื่องเราเนี่ยมันขาดโปรแกรมพวกนี้นะผมโปรแกรม A dot ไอเนี้ยเขาเรียกอะไร dot net framework เนาะแล้วก็จะมีพวกอ่า Java Java นี่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผมแล้วก็จะมีพวกอ่า DirectX เนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกไอ Visual Visual ซี ซี บวกอะไรเงี้ยทุกเวอร์ชันพยายามผมผมจะแนะนำว่าใช้โปรแกรมนี้ผมเป็นมันเป็นโปรแกรม all in all in run นะครับ all in run time นะอ่าโปรแกรมนี้จะช่วยได้เยอะนะครับผมที่โหลดวิธีการโหลดผมก็จะทำไว้ให้โอเคในส่วนนี้นะทำรูปไว้ให้ละเออก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือได้เยอะนะครับสำหรับเครื่องที่มีปัญหาเนาะหรือว่าเครื่องที่ทำคีนไม่เป็นหรืออะไรไม่เป็นโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลฟรีนะผมก็สามารถแจกจ่ายได้แล้วก็สามารถแบ่งปันกันได้เนาะอ่ะโอเคครับผมใครชอบก็แชร์นะครับผมชอบก็แชร์ติดตามได้ก็ดีนะครับสำหรับเรื่องทั้งเล่นเกมเรื่องทั้งแก้ไขฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะก็พยายามจะค้นหามาให้ถ้ามีปัญหานะครับขอบคุณครับที่รับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้แก้ พี บี นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้ประมาณนี้แหละเออในส่วนใคร ติดตรงไหนหรือว่ายังมีปัญหาตรงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะส่งช่องทางให้กันยังไง อ่าพยายามทำภาพประกอบเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเผื่อเราไปเห็นเผื่อได้มานั่งแกะกัน โอเค